คลิปนี้มาตัดกิ่งไม้พี่น้องเอ้ย กิ่งไม้ประดู่ ที่เขาเจ้าเอาต้นมันไปแล้วล่ะ เหลือแต่กิ่งมันพี่น้อง ใหญ่เสียดายพี่น้อง มาเอากิ่งมันไปเผาถ่านพี่น้อง ดีกว่าถิ่มก็ซื่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ กิ่งไม้ประดู่พี่น้อง หรือไม้ดู่พี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่สิเอากิ่งมันไปเผาถ่าน ตัวนี้ก็บ่ได้กิ่งน้อยพอปานใดเด้อพี่น้อง ใหญ่เติบเด้เนี่ย หลายเลยขาโต้ยขึ้นพู้นแล้ว ว่างๆ บ่าวดงใหญ่สิเอาเลื่อยมาตัดพี่น้องเอ้ย เลื่อยตัดแล้วก็เอารถอีแต๊กมาแก่เอาไปเผาถ่านพี่น้อง หลายเติบพี่น้องเอ้ย ปุ่มนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย บ่าวดงใหญ่สิตัดกิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลยพี่น้อง ตัดอ่อนกิ่งมันเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่กิ่งหนาดอก ใส่โต้เฮาแหละพี่น้องเอ้ย กวาดถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ตัดเป็นซาวๆ ครับ ว้าย กิ่งไม้ประดู่พี่น้องเอ้ย โต้เฮานี่แหละ ตัดออก ไม้เฮาจั่งเอาเลื่อยมาเนาะ เอาเลื่อยยนต์มา ใส่กันเลย โอ้ เป็นแง่มพี่น้องเอ้ย อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามและกดบักกระดิ่งพี่น้องเอ้ย กดบักกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพื่อเวลาอัปโหลดคลิป มันจะได้แจ้งเตือน แล้วก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง กิ่งน้อยๆ เล็กๆ มันเอาเบิดพี่น้องเอ้ย เสียดาย เห็นบ่พี่น้อง ตัดได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่พี่น้อง อยู่ว่างพี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกเฮ็ด มาหาตัดกิ่งไม้เผาถ่านพี่น้องเอ้ย เพื่อไว้ใช้ในครัวเรือนเด้อพี่น้องเด้อ กะเหลือในครัวเรือนแหละกะขายก็ได้เด้อพี่น้อง ไอ้ถ่านเนี่ย มีประโยชน์หลายแนวพี่น้อง เอาไว้ดังไฟนึ่งข้าวหรือเสขายก็ได้พี่น้อง มันเหลือจากเฮานึ่งข้าวแล้วก็เด้อ ดีกว่าไปซื้อเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ไม้ก็บ่ได้ซื้อดอก เขาเจ้าซื้อไม้ดู่ในสวนยางแล้วก็เขาเจ้าบอกกิ่งมัน บ่าวดงใหญ่ถือโอกาสมาเอาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อใดว่างๆ บ่าวดงใหญ่จะเอาเลื่อยมาตัดเอาตัวนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้เฮาหาตัดกิ่งน้อยมันซะก่อน ตอนนี้ก็จักโมงแล้วบุ เดี๋ยวตัดรวมไว้เด้อ ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาตัดไปเรื่อยๆ ก่อนตอนนี้ เอาสิถ่ายจนจบกะวิดีโอมันสิยาวพี่น้อง เบิ่งแล้วสิน่าเบื่อพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะ แล้วจั่งเบิ่งอีก เห็นบ่พี่น้อง เรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ตัดกิ่งมันได้ โอ้ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้กองบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย กิ่งมัน มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ กิ่งไม้เนาะพี่น้อง เผาถ่าน ไว้ใช้ในครัวเรือนพี่น้อง กันนั้นเฮาก็สิเอาเลื่อยตัดเอาดอก มันบ่ไหว มันใหญ่ มันเมื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ มันม่วนนี่ เห็นบ่ ที่สวนยางนี่พี่น้องเอ้ย สิได้อำลาพาจากพี่น้องเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ ถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ย ไผเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็เลย ไปละ สุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮง บ๊ายบาย